คุณทำได้ดีมากในการสร้างการกระทำที่จะนับเป็น Conversion ตอนนี้เราจะสาธิตวิธีการสร้างแท็กการติดตาม และส่งอีเมลให้ผู้ดูแลเว็บ เพื่อให้เขานำไปติดตั้งบนเว็บไซต์ให้ แท็กการติดตามเป็นโค้ดสั้นๆ ที่ช่วยคุณบันทึก Conversion เราขอแนะนำให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ หากคุณไม่คุ้นเคยกับโค้ดของเว็บไซต์ และต้องการให้คนพัฒนาเว็บเพิ่มแท็กให้คุณ คุณสามารถทำตามขั้นตอนในวิดีโอนี้ เพื่อเพิ่มแท็กการติดตามสำหรับการกระทำที่จะนับเป็น Conversion เช่น การคลิกเพื่อแชทกับธุรกิจของคุณ หรือการคลิกเพื่อโทรหาธุรกิจของคุณ เริ่มต้นด้วยการกดส่งแท็กทางอีเมล จากนั้นคลิก ใส่อีเมลของคนพัฒนาเว็บไซต์ของคุณที่นี่ แล้วคลิกส่ง และดำเนินการต่อ จากนั้นคลิกเสร็จสิ้น หากติดตั้งโค้ดสำเร็จแล้ว Conversion จะแสดงบนหน้าแดชบอร์ดของ Google Ads ของคุณ ดูวิธีการติดตั้งอื่นๆก่อนก็ได้